บทที่ หกร้อยเก้าสิบหก ออกเดินทาง จากมุมมองของถังซานที่เดียวที่เธอสามารถเห็นผิวของเธอคือหูของเธอ แต่ในเวลานี้ใบหูของเธอเป็นสีแดงแล้ว วางใจเถอะที่รักเพื่อเธอฉันจะทำสำเร็จไม่มีอะไรหยุดฉันไม่ให้ประสบความสำเร็จ เชื่อในผู้ชายของคุณฉันจะไม่มีวันทนความเจ็บปวดจากการสูญเสียคุณได้อีก สำหรับคุณไม่มีอะไรยากเลยคอ เสียงของถังซานแน่วแน่เต็มไปด้วยความแน่วแน่ คนที่อยู่ในอ้อมแขนของเขาอยู่ในเสียงของเขา และร่างกายที่บอบบางก็ดูเหมือนจะค่อยๆผ่อนคลายลง ถังซานกอดเธอแน่นและทั้งสองคนก็กอดกันแบบนั้นหลังจากนั้นไม่นานลมหายใจของเธอก็ค่อยๆเท่ากันและทั้งร่างของเธอก็ดูเหมือนจะรวมเข้ากับร่างกายของเขา เมืองเคอรี่คฤหาสน์เจ้าเมืองคฤหาสน์เจ้าเมืองวันนี้บรรยากาศดูสง่างามขึ้นเล็กน้อยอย่างเห็นได้ชัด ขุมพลังของเผ่านกยูงมาถึงก่อนเวลาอันควร เป็นเวลาครึ่งปีแล้วที่บัลลังก์เปลี่ยน ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเมืองเคอรี่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากจากเมื่อก่อน การเปลี่ยนแปลงเพียงอย่างเดียวอาจเป็นการลดลงของมนุษย์ กระบวนการปกครองของเหมยกงจื่อโดยพื้นฐานแล้วเป็นไปตามนโยบายก่อนหน้าของราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ และไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักและโดยส่วนใหญ่แล้วเจ้าหญิงจะดูแลกิจการของเมือง การสนับสนุนที่แข็งแกร่งของอสูรกวางแรดและอสูรกวางสีทองทำให้ธุรกิจของเมืองเคอรี่สามารถพัฒนาและเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้ และกองคาราวานได้กระจายไปทั่วแผ่นดินใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเมืองเคอรี่ได้เพิ่มผลิตภัณฑ์พิเศษบางอย่างที่ผลิตขึ้นในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด โดยธรรมชาติแล้วความเชี่ยวชาญพิเศษเหล่านี้ได้มาจากการติดต่อสื่อสารกับกลุ่มทะเล และกลุ่มทะเลยังได้รับทรัพยากรบางส่วนที่พวกเขาต้องการจากเมืองเคอรี่ ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นประโยชน์ร่วมกัน ได้รับการสนับสนุนจากมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดและสร้างมิตรภาพกับกลุ่มทะเล อำนาจทางธุรกิจเช่นราชาปีศาจหมีและราชาปีศาจหอมีทองคำล้วนมองเห็นการพัฒนาที่แข็งแกร่งของเมืองเคอรี่ในอนาคต ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเมืองเคอรี่จะมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆและไม่ใช่เมืองหลักที่อยู่ห่างไกลจากอันดับสุดท้ายในอาณาจักรเทียนยูอีกต่อไป การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ที่ตั้งขึ้นไม่ไกลจากเมืองเคอรี่ก็ชะงักงันหลังจากรักษาระดับหนึ่งไว้และไม่มีการพัฒนาที่มากเกินไป เหมยกงจื่อที่มีเลือดมนุษย์ไม่ได้ออกกฤษฎีกาเกี่ยวกับมนุษย์มากเกินไปซึ่งทำให้ต้นฉบับบางส่วน ขุนนางตระกูลโยไคที่กังวลใจได้สงบลงมาก ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาคำตัดสินของเหมยกงจื่อถือว่าน่าพอใจทีเดียว และไม่มีข้อผิดพลาดใดๆเหล่าขุนนางเห็นเข้าตาแล้วจึงค่อยสงบลง อย่างน้อยนี่ไม่ใช่เจ้าเมืองที่จะหลอกใช้ ยิ่งไปกว่านั้นความคาดหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาสำหรับเหมยกงจื่อคือพรสวรรค์ที่ผู้หญิงคนนี้แสดงออก ท่าทีของจักรพรรดินี้เป็นสิ่งที่กลุ่มอสูรนกยูงไม่ได้เห็นมานานหลายปี ในฐานะแชมป์ดับเบิลแชมป์ของศาลบรรพบุรุษเหมยกงจื่อต้องเป็นรุ่นน้องที่ดีที่สุดในทวีปทั้งทวีปในแง่ของรูปลักษณ์ของจักรพรรดิ หากเธอสามารถเป็นจักรพรรดิในอนาคตและปกป้องเมืองเคอรี่ได้เมืองเคอรี่จะนำโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับการพัฒนาอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามการทดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เจ้าเมืองคนใหม่จะต้องเผชิญกำลังจะมาถึง ข่าวที่ว่าศาลบรรพบุรุษสั่งให้เหมยกงจื่อไปรายงานตัวล่วงหน้า ผู้บริหารระดับสูงของเมืองเคอรี่ทราบเรื่องนี้แล้ว ไม่มีอะไรที่พวกเขาสามารถทำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามเธอสามารถผ่านการซักถามได้หรือไม่ ไม่มีใครสามารถพูดได้ว่าสถานการณ์ของศาลบรรพบุรุษนั้นซับซ้อนมาก และบรรดาขุนนางแห่งเมืองเคอรี่ซึ่งอยู่หัวมุมก็ไม่เป็นอะไรเลยสำหรับศาลบรรพบุรุษ และข่าวที่ว่าขุนนางผู้รอบรู้บางคนถามกลับไม่เป็นประโยชน์ต่อเหมยกงจือ เผ่าอสูรนกยูงไม่มีจักรพรรดิส่วนเหมยกงจือมีเลือดมนุษย์นี่เป็นข้อบกพร่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ จักรพรรดิอสูราฟีนิกซ์คริสตัลดั้งเดิมต้องการเมืองนี้หรือไม่ ตอนนี้การทดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังมา ไหล่บางของเหมยกงจือจะทนต่อการทดสอบเช่นนี้ได้หรือไม่ ราชาปีศาจและราชาปีศาจที่ทรงพลังของเผ่านกยูงได้รวมตัวกันในคฤหาสน์เจ้าเมือง เช่นเดียวกับปรมาจารย์ของเผ่าต่างๆพวกเขามาที่นี่เพื่อดูเหมยกงจือ วันนี้เจ้าหญิงสวมชุดแฟนซีและดวงตาของเธอก็ดูซับซ้อนเล็กน้อย หลังจากที่คบกันมาได้ครึ่งปีถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้สื่อสารกับเหมยกงจือมากนัก แต่เธอก็เริ่มเข้าใจผู้หญิงคนนี้จริงๆ สิ่งที่กระตุ้นหัวใจของเขาคือสิ่งที่ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่กล่าว ในร่างกายของเหมยกงจือเลือดของเขากำลังไหลอยู่จริงๆ เจ้าหญิงและราชาปีศาจนกยูงมีลูกชายเพียงคนเดียว แต่ไม่มีลูกสาวเมื่อรู้วันที่ราชาปีศาจนกยูงสิ้นพระชนม์ เข้าใจจริงใจจริงว่าสามีรักเธอมากเพียงใดไม่ผิดสัญญาทุกสิ่งที่ทำเพื่อความมั่งคั่งและการพัฒนาของเผ่าปีศาจนกยูง แม้ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตมันกำลังคำนวณอนาคตของเผ่าอสูรนกยูง หลังจากการสิ้นพระชนม์ของราชาปีศาจนกยูง อารมณ์ของเจ้าหญิงก็ลดลงด้วยเขาใช้เวลานานกว่าจะรักษาอารมณ์ให้คงที่ได้ มันยังจำได้ชัดเจนว่าตอนที่เขาเจ็บปวดที่สุดเหมยกงจือก็พบมัน สิ่งที่พูดเกี่ยวกับมัน ประโยคเดียวทำให้ตื่นจากการล่มสลาย จุดจุดจุดพ่อทุ่มทุกอย่างเพื่อปกป้องเผ่าอสูรนกยูง เป็นกำลังใจให้นะแม่ จุดจุดจุด เจ้าหญิงถูกปลุกให้ตื่นขึ้นจากการจมโดยมีแม่กับแม่ แม้ว่าเหมยกงจือจะไม่ได้เกิดมาเพื่อเธอ แต่เลือดของเธอก็ไหลออกมาอย่างแท้จริง และเป็นเลือดที่มีเกียรติที่สุดของเผ่าอสูรนกยูงทั้งหมดด้วย เป็นซูฉินที่ขอให้เหมยกงจื่อเรียกเจ้าหญิงด้วยวิธีนี้ แม้ว่าเหมยกงจื่อจะไม่เข้าใจว่าทำไม เธอก็ยังฟังคำพูดของแม่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเธอพบว่าเจ้าหญิงผู้เป็นศัตรูกับเธอมาโดยตลอด ได้เริ่มสนับสนุนเธอผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของเผ่าอสูรนกยูงยืนอยู่ข้างเขาจริงๆ ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเจ้าหญิงมีอำนาจมากกว่าเหมยกงจื่อจริงๆแล้วเธอมีเวลาฝึกฝนมากขึ้น และองค์หญิงยังสามารถสัมผัสได้ถึงความก้าวหน้าของเหมยกงจืออย่างชัดเจน ความเร็วในการฝึกฝนของเหมยกงจือนั้นสามารถอธิบายได้จากสิ่งที่เขาเห็นในชีวิตเท่านั้น แม้ว่าเจ้าหญิงเองจะเป็นอัจฉริยะแต่เธอก็เป็นขุมพลังในระดับของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และเธอไม่เคยเห็นเผ่าปีศาจนกยูงด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างเหมยกงจือ ที่สำคัญกว่านั้นเหมยกงจือความเข้าใจในอวกาศ คุณลักษณะแม้แต่ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังรู้สึกโล่งใจเล็กน้อย เจ้าหญิงเชื่ออย่างเต็มที่ว่าตราบใดที่คุณให้เวลาเหมยกงจือเพียงพอ เธอก็จะสามารถเป็นจักรพรรดิได้ในอนาคตอย่างแน่นอน ให้เผ่าสัตว์ประหลาดนกยูงฟื้นความรุ่งโรจน์ ดังนั้นหลังจากคบกันมาหกเดือนแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงค่อนข้างกลมกลืนกัน อย่างไรก็ตามการกดขี่ของศาลบรรพบุรุษยังมาอีก และการไต่สวนก็ใกล้เข้ามาไม่ว่าการซักถามจะสำเร็จหรือไม่ก็ต่อเมื่อผ่านการทดสอบของศาลบรรพบุรุษแล้ว ได้รับการอนุมัติจากศาลบรรพบุรุษและได้เป็นเจ้าเมืองที่แท้จริงแห่งเมืองเคอรี่ สามารถกำหนดอนาคตของเหมยกงจือได้ ในฐานะเจ้าของเมืองเธอต้องไปแต่ศาลบรรพบุรุษจะทำอย่างไรกับเธอ หากเธอไม่ได้รับอนุญาตให้สืบทอดตำแหน่งเจ้าเมืองด้วยพรสวรรค์ของเธอ ศาลบรรพบุรุษจะทำอย่างไรกับเธอ ทั้งหมดนี้เป็นเครื่องหมายคำถาม และวันนี้เป็นเวลาที่เหมยกงจือจะออกเดินทาง เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเมืองเคอรี่ยืนทั้งสองข้าง และเจ้าหญิงที่แต่งตัวเต็มยศนั่งที่ด้านข้างของที่นั่งหลัก ท่านเจ้าเมืองได้โปรด เจ้าหญิงตะโกนด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเมืองเคอรี่ทุกคนในที่เกิดเหตุโค้งคำนับเล็กน้อยไปทางบัลลังก์ของเจ้าเมือง แสงสีเงินแอร์วบวาบอย่างเงียบๆและร่างของเหมยกงจือดูเหมือนจะเดินขึ้นไปในอากาศ ปรากฏบนบัลลังก์อย่างเงียบๆเธอทักทายเจ้าหญิงด้วยการพยักหน้าก่อน จากนั้นเธอก็พบกับผู้บริหารระดับสูงของเมืองเคอรี่ ทุกคนได้โปรด ท่านเจ้าเมืองว่านอัน เหมยกงจือจ้องมองเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเมืองเคอรี่เหล่านี้จริงๆแล้วเธอไม่มีความรู้สึกต่อการดำรงอยู่เหล่านี้ แต่เหล่าขุนนางเหล่านี้เป็นกระดูกสันหลังของเมืองเคอรี่อย่างไม่ต้องสงสัย วันนี้ฉันจะไปที่ศาลบรรพบุรุษเพื่อรายงานการทำงานของฉัน ในระหว่างการเยือนของฉันทุกกิจการของเมืองเคอรี่จะอยู่ในความดูแลของผู้เฒ่า ฉันหวังว่าคุณจะช่วยพัฒนาเมืองเคอรี่อย่างสุดใจและเชื่อฟังผู้นำของผู้อาวุโส ใช่ เหมยกงจื่อหันไปหาเจ้าหญิงและผู้เฒ่าและโค้งคำนับเล็กน้อย มันเป็นงานหนักของคุณ เจ้าหญิงมองมาที่เธอด้วยสายตาซับซ้อนและพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า นี่คือสิ่งที่ฉันควรทำฉันจะรักษาธุรกิจของครอบครัวคุณไว้และกลับมาเร็วๆ สิบเจ็ด เหมยกงจื่อของวันนี้ยังคงสวมชุดยาวสีเงิน มีรถบินจอดอยู่นอกประตูรถเหาะของนายเมืองอยู่ต่ำกว่าจักรพรรดิเพียงระดับเดียวเท่านั้น และม้าเหาะยังบรรทุกด้วยรถม้าของเจ้าของเมืองมีรัศมีที่ปัดเป่าเป็นของตัวเอง และทุกเชื้อชาติในแดนสวรรค์จะต้องได้รับการปลดปล่อย ครั้งนี้มีเพียงผู้พิทักษ์ตระกูลสิงโตพยัคฆ์เพียง ยี่สิบ คนที่ตามเธอไปที่ศาลบรรพบุรุษเพื่อรายงานหน้าที่ของพวกเขา เช่นเดียวกับถังซานหัวหน้าผู้พิทักษ์ของเธอ ไปโดยไม่มีกลุ่มปีศาจนกยูงที่แข็งแกร่ง ในขั้นต้นเจ้าหญิงแนะนำให้เธอนำราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ของเผ่าสุดโต่งมา แต่เหมยกงจือบอกกับเธอว่าสิ่งเหล่านี้เป็นรากฐานของเผ่าปีศาจนกยูง และการซักถามของเธอในครั้งนี้ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยความแข็งแกร่งของเธอ สามารถนำระดับพระเจ้ามาเปรียบเทียบกับราชาอสูรได้หรือไม่ เป็นการดีกว่าที่จะไม่นำมาแม้ว่าเธอจะรายงานไม่สำเร็จจริงๆแต่บางอย่างก็เกิดขึ้นอย่างน้อยกลุ่มสัตว์ประหลาดนกยูงยังคงมีกำลังเพียงพอที่จะต่อสู้เพื่อตำแหน่งเจ้าเมืองแห่งเมืองเคอรี่อีกครั้ง ภายในการแข่งขันนกยูงพวกเขาเห็นด้วยกับคำพูดของเธอ ปัจจุบันเมื่อพิจารณาจากข้อมูลทุกด้านรวมทั้งข้อเท็จจริงที่ศาลบรรพบุรุษขอให้เธอซักถามล่วงหน้า มันไม่ง่ายเลยสำหรับเธอที่จะกลายเป็นเจ้าเมืองของเมืองเคอรี่อย่างแท้จริง สำหรับเผ่านกยูงแน่นอนว่าการรักษาความแข็งแกร่งไว้เป็นวิธีที่ดีที่สุด เหมยกงจื่อขึ้นรถและถังซานซึ่งยืนอยู่ข้างรถม้า ไม่ได้สวมหน้ากากเพียงแสดงใบหน้าที่แท้จริงของเขา ไปกันเถอะ เสียงของเหมยกงจื่อดังมาจากรถม้า ถังซานพยักหน้าให้คนขับแล้วกระโดดขึ้นรถ เพกาซัสเร่งความเร็วกระพือปีกแล้วยกรถม้าขึ้นไปในอากาศในรถม้าที่อยู่ด้านหลังทหารองครักษ์ก็ขึ้นรถม้าที่เร่งรีบตามไปด้วย เจ้าหญิงพากลุ่มข้าราชการระดับสูงของเมืองเคอรี่มาพบกัน และบรรยากาศการอำลาก็ตกต่ำลงเล็กน้อย เจ้าหญิงเม้มริมฝีปากของเธอเธอกลับมาได้ไหมเธอจะกลับมาอย่างปลอดภัยหรือไม่ศาลบรรพบุรุษอนุญาตให้เผ่าปีศาจนกยูงเป็นจักรพรรดิอีกครั้งได้หรือไม่ ทั้งหมดนี้เป็นคำถามที่ตอบไม่ได้ หวังชิงเจ้าเคยจัดการทุกอย่างมาก่อนดังนั้นเจ้าได้จัดเตรียมวิธีการซักถามให้เธอด้วยหรือไม่ เธอสามารถสรุปผลสำเร็จได้หรือไม่ มันเกี่ยวข้องกับชะตากรรมของเผ่าปีศาจนกยูงทั้งหมด แม้ว่าเธอจะล้มเหลวในการรายงานงานของเธอ แต่เจ้าหญิงสามารถรายงานอีกครั้งในนามของผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ แต่ในกรณีนั้นความเป็นไปได้ของความสำเร็จจะน้อยลง จักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลอาจล่าถอยเพื่อลูกสาวของเขาเอง แต่ถ้าลูกสาวของเขาล้มเหลวในการรายงานตัว เผ่าปีศาจนกยูงก็ยังเป็นศัตรูกับเขา สิ่งที่เจ้าหญิงคิดได้ตอนนี้เป็นไปได้ที่จะยืนอยู่ข้างเผ่ามันไกลจากพอจริงๆ รถม้ากำลังบินอยู่ในอากาศและรถม้าก็ปล่อยรัศมีจางๆซึ่งปิดกั้นกระแสลมแรงและทำให้รถม้าบินได้ราบรื่นมาก เข้ามา เสียงของเหมยกงจือดังมาจากในรถม้า ถังซานซึ่งนั่งอยู่บนรถม้ายิ้มเล็กน้อยแล้วหันหลังและเข้าไปในรถม้า ภายในตู้โดยสารกว้างขวางมากโดยพื้นฐานแล้วจะเทียบเท่ากับโครงสร้างของห้องหนึ่งห้องและหนึ่งห้องโถง เมื่อมองไปที่เหมยกงจือด้วยสายตาที่สงบ ถังซานก็โค้งคำนับและกล่าวว่า ท่านเจ้าเมืองคำสั่งของท่านคืออะไร เหมยกงจือกลอกตาใส่เขา ฉันชื่อพี่เหมย โอเคพี่สาวคนสวย ถังซานนั่งลงตรงข้ามกับเธอ ดวงตาทั้งสองประสานกันความอบอุ่นที่มองไม่เห็นแผ่ขยายออกไปอย่างเป็นธรรมชาติ พวกเขาทั้งหมดรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาจะต้องเผชิญต่อไปจะเป็นบททดสอบที่ยากมาก และมีเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้นที่สามารถเผชิญหน้าได้ทั้งหมด แต่ในเวลานี้พวกเขาไม่กลัวและรู้สึกโล่งใจ เหมยกงจือพิงเบาะนุ่มและพูดเบาๆว่า ถังซานคุณคิดเกี่ยวกับมันไหมหลังจากที่เราสรุปผลสำเร็จในครั้งนี้ เราจะกลับมาทำอะไรที่นี่ ถังซานยิ้มและพูดว่า ถ้าอย่างนั้นยังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องทำ มีหลายสิ่งหลายอย่างรอให้เราทำ คุณอยากเป็นจักรพรรดิโดยเร็วที่สุดและฉันก็จะทำงานอย่างหนักเพื่อปรับปรุงการฝึกฝนของฉัน แผนพัฒนาอย่างน้อยสองแนวทางตามแนวทางการปลูกฝังมนุษย์ของเรา เริ่มจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างประเทศ ให้มนุษย์เรามีความสามารถในการเพาะปลูกของตนเอง วางรากฐานสำหรับพวกเขา ทางใด เหมยกงจือถามอย่างสงสัย ถังซานส่ายหัวและกล่าวว่า มันยากที่จะพูดในตอนนี้มันขึ้นอยู่กับว่าฉันรู้สึกอย่างไรหลังจากประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามหายนะ แต่ฉันมีทิศทางทั่วไปแล้ว เหมยกงจือพูดเบาๆว่า คุณบอกว่าพวกเราเป็นกรรมดังนั้นหลังจากที่ฉันกลายเป็นจักรพรรดิในอนาคต ฉันจะสามารถเรียกคืนความทรงจำของชาติก่อนของฉันได้หรือไม่ ถังซานมองลึกๆและกล่าวว่า มันขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการฟื้นตัวหรือไม่ เหมยกงจือพยักหน้า ฉันคิดว่าเพราะฉันต้องการรู้ว่าเราเคยอยู่ด้วยกันในชีวิตก่อนหน้านี้ได้อย่างไร มันคงเป็นความทรงจำที่ดีมากอันที่จริงทุกวันนี้ฉันอยากจะพูดอะไรบางอย่างกับคุณเสมอ ถังซานยิ้มและพูดว่า มันคืออะไร เหมยกงจือเงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างลึกซึ้ง ขอบคุณที่มาหาฉัน ร่างกายของถังซานสั่นสะท้านอารมณ์ภายในของเขาเกือบจะระเบิดออกมาในทันที ดวงตาของเขาเบลอริมฝีปากของเขาสั่นเล็กน้อย คุณ ทำไมคุณถึงคิดที่พูดแบบนี้ เหมยกงจือเข้ามาหาเขาและใช้ความคิดริเริ่มที่จะโน้มตัวเข้าไปในอ้อมแขนของเขา เพราะฉันต้องการให้คุณรักฉันมากขึ้นในหัวใจของคุณ เพื่อที่คุณจะได้แข็งแกร่งและกล้าหาญมากขึ้นเมื่อคุณข้ามหายนะ ถ้าคุณตายฉันก็ควรอยู่ไม่ได้แล้วเราก็ไม่สามารถกลับไปยังโลกที่เจ้ากล่าวถึงได้ ถังซานกอดเธอแน่นแต่ก็พูดไม่ออก เขามีความมั่นใจอย่างแน่นอนเกี่ยวกับการอยู่เหนือหายนะหรือไม่ จริงๆแล้วไม่ชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทุกสิ่งมีความไม่แน่นอนแต่ในเวลานี้เมื่อเขากอดเธอแน่นซึ่งจริงๆแล้วตัวสั่นอยู่ลึกๆในใจเขาได้เพิ่มอัตราความสำเร็จของเขาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะมันต้องเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปเวลานาน เหมยกงจือนั่งตัวตรงจากอ้อมแขนของเขา มาทำแผนใหม่อีกครั้งอนุมานอีกครั้งเติมช่องว่าง โอเค ถังซานพยักหน้า ในตู้โดยสารทั้งสองคนได้คำนวณใหม่อีกครั้งและคำนวณทุกขั้นตอนของแผนก่อนหน้านี้อย่างละเอียด รถม้าของเจ้าของเมืองบินไปจนสุดทางไปยังลานบ้านของบรรพบุรุษ ความเร็วนี้เร็วมากและใช้เวลาเพียงสามวันกว่าจะมาถึง นี่เป็นวิธีเดินทางที่ราบรื่นที่สุดในสถานการณ์ปกติ รถของเจ้าของเมืองใช้เวลาประมาณครึ่งวันก็มาถึงเมืองมังกรทมิฬ และที่นี่มีน้อยคนในทีมหลักของเคอรี่ซิตี้ เมื่อมองดูรถม้าออกไปถังซานก็สูดหายใจเข้าลึกๆช้าๆดวงตาของเขาแข็งกร้าวขึ้นเรื่อยๆ พวกเขากอดกันเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะแยกจากกัน ดังนั้นในขณะนี้ร่างกายของเขายังคงมีกลิ่นหอมของเธอ เสี่ยวเหมยไม่ต้องกังวลเราจะไม่เป็นไรนี่เป็นการผจญภัยครั้งสุดท้ายของเรา แสงสีเงินจางๆล้อมรอบถังซานและในทันทีต่อมาเขาก็หายตัวไปจากอากาศบางๆและจากไปอย่างเงียบๆ เมื่อมันปรากฏขึ้นอีกครั้งถังซานก็มาถึงรูปแบบ teleport ใกล้ๆเมืองมังกรทมิฬแล้ว beacon time space กระพริบวงกลมนำทางถูกเปิดใช้งานและเริ่ม teleport โดยตรง ล้อมรอบด้วยแสงของวงกลมเวทมนต์ ร่างของถังซานถูกซ่อนอยู่ในท้องฟ้าสีเงิน และหายไปในทันใดภายใต้แสงสีเงินทั้งหมด ชั้นบนสุดของโรงแรมเสือขาว รังสีของแสงแอร์วบวาบและอาณาเขตขนาดมหึมาก็ส่องไปรอบๆและถังซานก็ปรากฏตัวขึ้นจากอากาศบางๆไม่กี่นาทีหลังจากแยกทางกับเหมยกงจือเขาเป็นคนแรกที่มาที่ลานบ้านของบรรพบุรุษ สัมผัสถึงสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยรอบตัวคุณ พลังทางจิตวิญญาณอันอุดมสมบูรณ์ของสวรรค์และโลก รอยยิ้มปรากฏขึ้นที่มุมปากของถังซาน ตามแผนหลังจากที่เขาและเหมยกงจือถูกแยกจากกันในเมืองมังกรทมิฬ เขาจะเป็นผู้นำในการมาที่ศาลบรรพบุรุษเพื่อเตรียมการบางอย่าง การซักถามของเจ้าเมืองมีสามส่วน หากคุณต้องการเป็นเจ้าเมืองหลักคุณต้องพิจารณาหลายๆด้านดังนั้นการซักถามสามส่วนจึงเทียบเท่ากับการประเมินสามแบบ อย่างแรกคือความแข็งแกร่งถ้าคุณอยากเป็นเจ้าเมืองที่ปกป้องเมือง คุณจะอ่อนแอได้อย่างไร เหมยกงจือต้องพึ่งพากำลังของตนเองจึงจะผ่านการประเมินได้ ประการที่สองคือการอนุมัติของจักรพรรดิเธอต้องได้รับการอนุมัติจากจักรพรรดิอสูรมากกว่าครึ่งจึงจะผ่านการทดสอบ ขั้นตอนที่สามคือการอนุมัติของศาลบรรพบุรุษงอ โดยได้รับความเห็นชอบจากศาลบรรพบุรุษและจักรพรรดิเท่านั้นจึงจะสามารถเป็นเจ้าเมืองและได้รับพรจากศาลบรรพบุรุษ